อะไรหัวใจรั่วหัวใจรั่วแก
ไอ้เธอ อเมยไอ้เงี้ย
เออใช่ซีนะโมเนาะ นั่นมันเลยพูดอะข้าก็ข้าจะปวด นี่มันเลย
ไอห่วยห่วยเลยนะ
นี่มันพูดอะไรพูดอะไรมันนี่ใช่ปะข้าละละเบโออันนี้เบดีอ่ะไม่รู้ป่ะเด้อ
ควันห่วยห่วยเลยเด้อ
นี่หัวใจ สิ เนี่ยลูกหัวใจข้าเราลูกมาละหัวใจรั่วบางๆอย่างมาละอย่างมาละคุยว่าได้เออ
ตอนแรกนะมันบาง พอมาทีนี้บางหาย
บ้าหายเนี่ย
แต่มันตีบ
มันติดเส้นเลยเรื่องของที่ดีด้วยเลยนะคะเนี่ย
มันมีเส้นหนึ่งไง
ซึ่ง อันนั้นมันก็ได้สาเหตุยาป้าถึงมาขายเหมือน
โอ้นี่ก็ย่างกำลังร้อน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 
ตีโอ้ยอะไรก็ตีที่มันขายแล้วก็ของแฟนไปแล้ว
โอ้อันนี้ก็ไอห่วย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 
อ่ะอยากได้ยินด้วยเหรอ
มีสิ
นี่ยายติ๊กก็ ถ้าพูดเยอะแกก็จะ อย่างนี้นะ
เหรอ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเลยนะ
หายใจไม่ออกเลยป้าติงมี
ไม่เห็นแล้วแก เวลาแกอะไรอ่ะแกก็จะ เนี่ย
เพราะว่าน้องพาก็คือรักษา
เขาทำอะไรอ่ะ
ตั้งนานแล้ว
เหรอ โอ้เวลาถ้ามาพาน้ำ
เพราะว่าน้อง